วันนี้ก็เสนอเมนูผัดบวบนะคะ ผัดบวบค่ะ ผัดบวบก็เอากระเทียมใส่ เอาหมูใส่โกเลโกเลโกเลก่อนให้มันสุกก่อนนะจ๊ะทุกคน ก็เอาบวบลงไปโกเลโกเลโกเล แล้วก็เติมซีอิ๊วขาวเติมรสดีเติมชูรสแล้วแต่ค่ะ ว่าจะเอาชอบรสไหนนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเมนูผัดบวบนะจ๊ะทุกคน ก็สำเร็จแล้วนะคะกับข้าววันนี้ ได้กินข้าวแล้วนะจ๊ะทุกคน อันนี้น้ำพริกปลาแดดเดียวนะคะ เนี่ยค่ะเหลือแต่หัว ก็เอาเนื้อมันมาใส่ เนื้อมาใส่น้ำพริกอะจ้ะ นี่ก็จะเป็นผัดบวบ ผัดบวบ อันนี้ก็ของโปรดค่ะ กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ นี่ก็ของโปรดช่างใหญ่นะคะ ซุปบักเขือค่ะ ซุปบักเขือนะคะ นี่ช่างใหญ่นึ่งข้าวเหนียวหนึ่งกระติบหนึ่งกระติบนะคะ นั่น มักคักค่ะ ชอบมากซุปบักเขือ กับขนมจีนน้ำยาป่า เป็นอาหารที่เขาโปรดมาก ดูเห็นไหมกินแบบหิวแล้ว อันนี้ข้าวเช้ากลางวันเย็นมื้อเดียวกันไม่ได้กินอะไรเลยทำแต่งานนะคะ ทำแต่งานทำแต่งาน อืม เห็นไหมดูดิมีอะไรด้วย หมูกับหมู หมูยังหั่นไม่เสร็จค่ะ ก็เลย อันนี้ไม่ใช่กินหมูดิบนะ อันนี้เดี๋ยวจะหั่นไว้ ยังหั่นไม่เสร็จนะจ๊ะทุกคน มากินข้าวกันก่อนหิวแล้ว มาจิ้มเปะจิ้มเปะน้ำกันนะจ๊ะทุกคนแซ่บแซ่บจ้า อ้าว มาชิม ขนมจีนน้ำยาป่ากันนะทุกคน ช่างใหญ่อยากกินจัดให้ อันนี้ก็เป็นผัดเห็ดนางฟ้า อันนี้ก็จะเป็นหมูทอด ก็กำลังนึ่งข้าวเหนียวอยู่นะจ๊ะ ข้าวเหนียวยังไม่สุกกิน ข้าวใต้สายฝนเสียงอึ่งเนี่ยค่ะช่างใหญ่อยากกินดูดูคนอยากกินดู แนว อยากมาก ชอบมาก นั่นอันนั้นก็จะเป็น ฝนตกอยู่เลยจ้ะกินข้าวใต้สายฝน นะคะฝนตกอยู่เนาะอันนี้บ้านสวนนะคะเสียงอึ่งร้องระงมงมเงมหมดเลย ไปใต้เดี๋ยวชวนช่างใหญ่ไปใต้อึ่งดีกว่าคืนนี้เนาะ เนี่ยกินขนมจีนนะคะน้ำยาป่านะคะช่างใหญ่ชอบมากเลยนะจ้าทุกคนมากินด้วยกันนะจ้า